ทีนี้คำถามต่อมานะคะว่าแล้วคอนเซปต์แบบนี้นะคะถ้าอยากจะจับมือ New Gen ให้มาลงทุนให้เป็นเนี่ยควรทำอย่างไรเรามีสูตร 3 fund นะคะของ portfolio ก็คือการลงทุนใน 3 ส่วนหลักๆที่มาจัดพอร์ตให้กับตัวเราได้ไม่ว่าคุณจะเป็น gen ไหนก็ตามนะคะซึ่งนักลงทุนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเวลาไปดูคอนเซปต์ของคนอเมริกันเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการลงทุนในแบบของเขาเป็น 3 กองเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า 3 กองนี้ของคนอเมริกันเป็นอย่างไรแล้วค่อยมาดูว่าแล้วถ้าเราจะปรับเป็นสไตล์ของคนไทยนั้นต้องปรับส่วนไหนนะคะส่วนแรกเลยนะคะสำหรับ portfolio นี้ก็คือ Total US Stock Market นะคะหรือว่าหุ้นสหรัฐอเมริกา 100% เต็มนะคะซึ่งจะลงทุนในบริษัททั้งหมดในตลาดหุ้นสหรัฐซึ่งส่วนนี้นะคะเหมือนเป็นเครื่องยนต์หลักในการสร้างการเติบโตเรียกว่าเป็น growth engine ก็ไม่ผิดนักถ้าในทีมฟุตบอลนี่ก็จะเป็นกองหน้าที่คอยบุกคอยลุยแล้วก็คอยทำแต้มนั่นเองนี่คือส่วนที่1นะคะส่วนที่2ค่ะเรียกว่าเป็น Total International Stock Market ค่ะหรือว่าหุ้นทั่วโลกนอกสหรัฐอเมริกาค่ะส่วนนี้นะคะจะลงทุนในบริษัททั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงไปยังตลาดหรือว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะซึ่งถ้าในทีมฟุตบอลอันนี้ก็เหมือนกึ่งๆกับจะเป็นกองกลางนั่นแหละค่ะและส่วนที่3ค่ะส่วนสุดท้ายนะคะเราเรียกว่าเป็น Total US Bond Market ค่ะนั่นก็คือตราสารหนี้สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งก็จะลงทุนในตราสารหนี้ในสหรัฐทั้งหมดเลยนะคะเปรียบเสมือนเบรกค่ะที่คอยแตะเอาไว้เวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มีผลกระทบกับสินทรัพย์เสี่ยงนะคะก็จะคอยประคองพอร์ตเอาไว้ไม่ให้เสียหายมากนักแล้วก็ลดความผันผวนในวันที่หุ้นตกหนักๆด้วยถ้าทีมฟุตบอลที่ว่านี้ส่วนนี้ก็จะกลายเป็นกองหลังนั่นเองนะคะซึ่ง3ส่วนนี้นะคะเวลาจะจัดสรรเนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาก็จะเลือกเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกันดีเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะเขาจะจัดพอร์ตเนี่ยตามสไตล์ของเขาแต่ว่าพอร์ตกลางๆนะคะส่วนใหญ่จะจัดเป็น 40 40 20 ก็คือหุ้นอเมริกาล้วน 40% หุ้นนอกอเมริกา 40% แล้วก็ตราสารหนี้อเมริกาอีกประมาณสัก 20% นะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่านี่เป็นสไตล์การลงทุนของคนอเมริกันนะคะที่เขาจัดพอร์ตเป็น 3 ส่วนหลักๆซึ่งเราเป็นคนไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเราจะจัดตามก็อาจจะได้แต่มันจะมีความเสี่ยงบางอย่างแล้วก็มีลักษณะบางอย่างที่เราต้องรู้ไว้ด้วยนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนค่ะเพราะอย่าลืมนะคะว่าคนอเมริกันเขาซื้อขายด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐใช้ชีวิตด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐลงทุนด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐดังนั้นเขาไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะคะแต่เราคนไทยเวลาเราจะซื้อจะขายจะทำธุรกรรมจะลงทุนเนี่ยนะคะถ้าเราใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะเราก็ต้องแลกจากเงินบาทเป็นดอลลาร์จะขายก็ต้องขายดอลลาร์แล้วก็กลับมาเป็นบาทนะคะมันจะมีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกแล้วก็อีกนัยหนึ่งนะคะที่เราต้องรู้ไว้ก็คือเรื่องของความคุ้นเคยหรือว่า สิ่งที่ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า home bias นะคะว่าเราจะรู้จักแล้วก็มักคุ้นนะคะกับสินทรัพย์ในตลาดนั้นๆ มากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าเราอยู่เมืองไทยเราก็จะมี home bias ของสินทรัพย์ไทยอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือว่าตราสารหนี้ไทย เพราะเรามีความคุ้นเคยมากกว่านั่นเอง ดังนั้นความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนกับ home bias ต้องเอามาคิดด้วยนะคะว่าเราจะนำหลักการของตัวการลงทุน 3 ส่วนของ Bogleheads เนี่ยมาใช้ได้เลยหรือเปล่า หรือว่าควรจะปรับสัดส่วนด้วย ทีนี้ถ้าเราพอคิดได้แล้วนะคะว่าเอ๊ะไหนๆเราก็เป็นคนไทยใช้เงินบาท แล้วก็เรามีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะพอปรับสัดส่วนให้กลายเป็นไทยสไตล์ได้บ้างนะคะ เรามาไล่เรียงดูแล้วกันว่าถ้าเป็น New Gen Investor หรือว่าเป็น Gen ไหนก็ตามนะคะ ที่เป็นคนไทย ถ้าอยากจะลงทุนใน 3 ส่วนนี้เหมือนกันเนี่ยควรจะเป็นการใส่เงินไปในพอร์ตแบบไหน แล้วก็ควรปรับอะไรมากน้อยแค่ไหนบ้าง มาเริ่มดูทีละส่วนกันเลยค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือส่วนที่เป็นเหมือนกองหน้านะคะ คนที่คอยทำกำไรทำประตูนะคะ แล้วก็เป็น growth engine ให้กับพอร์ตของเรา ซึ่งส่วนเดิมเขาบอกว่าเป็นตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา 100%จริงๆ สัดส่วนนี้อาจจะพอคงเอาไว้ได้นะคะ ก็คือเป็นตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ เพราะอย่าลืมว่าถ้าเราย้อนกลับมาดูตลาดหุ้นไทย เทียบกับตลาดหุ้นสหรัฐในรอบหลาย 10 ปีที่ผ่านมา ผลตอบแทนโอกาสในการทำกำไรประเภทของหุ้น หรือว่าอุตสาหกรรมที่อยู่ในตลาดก็แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็หุ้นสหรัฐเองก็ดูเหมือนมีแนวโน้มเติบโตได้อย่างสดใสในระยะยาวด้วยนะคะ ดังนั้นเราอาจจะยังคงอัตราส่วนนี้เอาไว้เป็นหุ้นสหรัฐอเมริกา 100%แบบเดิมก็ได้คำถามคือจะลงทุนในไหนดีนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรามีหลายวิธีการลงทุนค่ะ จะลงทุนในกองทุนรวมก็ได้ จะลงทุนใน ETF ก็ได้นะคะ ซึ่งใน ETF เนี่ยนะคะก็จะมีหลาย ETF ให้เลือกนะคะ อย่างเช่นตัว VTI VTI เนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ 16%ต่อปีในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา หรืออีกหนึ่งตัวค่ะ ITOT นะคะก็ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 13%ต่อปีในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา ส่วน SPY นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวยอดนิยมนะคะก็ให้ผลตอบแทนที่ไม่น้อยนะคะสูงที่สุดเลยก็ว่าได้ 17%ต่อปีในรอบ 15 ปีที่ผ่านมา รวมถึง VOO นะคะ VOO ที่หลายคนคุ้นเคยกันก็ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 14%ต่อปี ซึ่ง ETF ทั้งหมดนี้เป็น ETF ที่ลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกาล้วนๆเหมือนกันนะคะ ลองไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนที่จะเลือกเข้ามาไว้ในพอร์ตก็ได้เช่นกัน นั่นคือส่วนแรกค่ะ ส่วนที่2นะคะก็คือส่วนหุ้นที่ไม่ใช่หุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือเราเอาหุ้นอเมริกาแยกออกไปแล้วในส่วนแรกดังนั้นที่เหลือก็คือหุ้นอื่นๆ ที่ไม่ใช่หุ้นสหรัฐนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงไปยังประเทศแล้วก็ภูมิภาคอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ญี่ปุ่น หรือว่าจีน หรือว่า emerging market นั่นเองนะคะ ETF นะคะที่อยากให้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะคะมีสัก 2 ตัว 1 ก็คือ VXUS นะคะกับ 2 คือ IXUS นะคะผลตอบแทนเฉลี่ยก็อยู่ราว 8% ต่อปี เห็นไหมคะว่ากองกลางเนี่ยเขาก็จะเสี่ยงน้อยหน่อย แล้วก็กระจายความเสี่ยงไปยังหุ้นโลกที่ไม่ใช่สหรัฐนะคะผลตอบแทนก็อาจจะย่อมย่อมลงมาหน่อยนั่นเองค่ะนั่นคือส่วนที่ 2 นะคะส่วนสุดท้ายค่ะก็คือส่วนที่ 3 ตราสารหนี้สหรัฐอเมริกาถ้าเราจำกันได้สำหรับพอร์ตแบบคนอเมริกันแต่ถ้าเป็นพอร์ตแบบคนไทยเราอาจจะปรับสัดส่วนนี้อย่างที่บอกไว้ว่าให้เป็นตราสารหนี้ไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทำไมต้องเป็นตราสารหนี้ไทยเพราะว่าตราสารหนี้ไทยใช้เงินบาทในการลงทุนค่ะเราใช้ชีวิตด้วยเงินบาทนะคะเราซื้อขายด้วยเงินบาทเราทำธุรกรรมด้วยเงินบาทดังนั้นถ้าเราลงทุนด้วยเงินบาทจะได้ไม่ต้องกังวลใจเรื่องความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะคะว่าซื้อไป convert เป็นดอลลาร์ขายเป็นดอลลาร์ convert กลับมาเป็นบาทเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าถ้าไม่มีก็คือเขาทำ hedging หรือป้องกันความเสี่ยงไว้ก็มีต้นทุนในการป้องกันความเสี่ยงอีกนะคะเราจะได้ตัดความกังวลใจเรื่องนี้ออกไปเลยนั่นเองนะคะ
จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor